กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน
มาดูคะแนนกันนะครับเริ่มจากฝั่งของอุดรธานีก่อนกรรมการพร้อมนะครับคะแนนของน้องโอปอก็คือ ออกมาเป็น943 คะแนน
แต่ตรงนี้นะฮะที่สำคัญคือว่าจะดูว่าบุรีรัมย์จะทำไปเท่าไหร่น้องเอฟจากบุรีรัมย์นะฮะทำได้คือ
คะแนนรวมของบุรีรัมย์ตอนนี้ขึ้นไปเป็น 1,957 คะแนนจากการแข่งขัน 2 ครั้งนะครับนครสวรรค์ 958 ครับอุดรแข่งไป
เป็นที่ 2
1 ครั้งมี 948 ยังคงอยู่อันดับ 3
อันดับ 3 นะฮะ
อุดรเนี่ยตามบุรีรัมย์อยู่ 1,000 กับ 9 คะแนน
เยอะเยอะ
โอ้โหสัปดาห์หน้ามาดูอุดรกับนครสวรรค์นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้ากิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียนฮากับเงาเสียง
ต้อมเรนโบว์
อยากเพียงให้รู้ใจ ฉันมีสิ่งแอบใฝ่และฝัน
มันมีเครื่องเล่นซีดีอะไรอยู่ข้างใน
นครสวรรค์ปะทะอุดรธานี
อย่าเหิมอย่าเห่อทะเยอทะยานอย่าคิดต้องการเที่ยวทำตัวเป็นหัวเรือใหญ่ จ้องมองกันอยู่ได้ ของใจหรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้ดูสิแค่ผู้หญิง
หลังละครจบ
ยอมฉันยอมเป็นคนเสียใจ ฉันยอมให้เธอนั้นไป ขอพรให้เธอโชคดี ฉันคือคนที่ยังรักเธอ ถึงเธอจะไม่เหลือใจ แม้เธอจะไปกับเขา แสนห่วงใยแสนห่วงใจ คนที่เคยรักกัน แสนผูกพันรักหมดใจทุกกับชีวิต อยากบอกเธอหัวใจ ดวงนี้ยังคอยยังไม่แปรผันรักเธอ รักเธอผู้เดียวหากวันไหนเสียใจ